รับรองมียันสามถึงห้า
เอาใหม่เอาใหม่
นี่มันจะเอาเสีย อ่าเรื่องเสื้อเรื่องเสื้อนี้ไม่ประมูลฮะ
ตีตีบอกใหม่ บอกใหม่หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า
ตอนนั้นขนาดนี้นะเรารอไลฟ์สดอยู่เนาะนะครับเมื่อกี้เราปิดประมูลนะครับยังไม่บิดนะครับ
รอไลฟ์สดอยู่นะแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้มันหลุดไปนะครับ
เมื่อกี้มันไลฟ์สดมันเด้งไปนะครับผมขอบอกราคาก่อนนะตอนนี้รูปนี้นะครับรูปของผมนะครับมีมูลค่าอยู่ที่
มันเด้งหลุดครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าบาท
นะครับผมณตอนนี้พี่ฝนเป็นเจ้าของราคานี้อยู่นะครับผมใครอยากจะประมูลนะครับผมก็อันนี้ประมูลกันสนุกสนุกเนาะนะครับไม่ว่ากันนะครับอย่าว่ากันเนาะนะครับถือว่าเอาสนุกสนานนะครับปีใหม่ปีเดียวมีครั้งเดียวแต่ว่าผมบอกได้เลยว่ามีรูปที่สุดกว่านี้
ใช่ใช่เบิ้ลเบิ้ลสองร้อย
นะฮะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพี่ฝนนับหนึ่งครับ ณตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้า เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพี่ฝนนับสองณตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บาทจากพี่ฝนนับสามณตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพี่ฝนนับสี่
พี่จันเพิ่มอีกสองร้อยพี่จัน
หนึ่งห้า
ห้าเก้าเก้าโอ้โห
เจ็ดสิบสามสิบ
เจ็ดสิบสามสิบแล้ว
หยอกหยอกหยอกไปตกลงกันเอาเอง
ค้างไหมเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนครับ
อ่าไหนเช็คก่อนนะฮะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไลฟ์ใหม่แล้วครับไลฟ์ใหม่แล้ว
ไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่ตอนนี้เริ่มไลฟ์ใหม่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่พี่จันหอมนะครับผมอยู่ที่พี่จันหอมหนึ่งห้าห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท กับรูปนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากพี่จันหอมนะตอนนี้เป็นเจ้าของราคานะครับผมเราจะปิดประมูลนะฮะหรือเปล่านะครับเราจะไปไหนรู้เร็วนะครับผมจะรีบแล้วตอนนี้เพราะผมอยากปล่อยรูปของผมแล้วนะครับ
ไม่ค้างไม่ค้าง
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนับหนึ่งจากพี่จันหอม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพี่จันหอมนับสอง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพี่จันหอมนับสาม
หอมอีกรอบนึงหอมอีกรอบ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพี่จันหอมนับสี่
อ่า
หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บาทจากพี่จันหอมนับห้า ขอบคุณนะ ยินดีกับพี่จันหอมด้วยขอบคุณไปแดงเขาเป็นสาวเชียร์ สาวเสิร์ฟสาวเสิร์ฟสาวเสิร์ฟยินดีด้วยครับมาฮะ ส่งมอบครับ
รับมอบครับ พร้อมไม่ได้รู้ป่ะ
พี่จันเดี๋ยวภาพสวย
ไอ้โบ๊ท ตกลงกับพี่ก่อน อันนี้พี่พูดจริงนะ อ่ารูปกูพี่
พี่นาก็เอา
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าถ้ารูปนี้มันไม่ได้ราคาเดี๋ยวกูจ่ายเอง
พี่จันหอมเปิด ภาพสวยภาพสวย
ครับ
ยินดีกับพี่จันหอม
แชร์ลงแชร์ลง
มือไม่มิดมือไม่มิด พ่อสองมือพ่อสองมือ
พี่บอยไปเอาไฟถ่ายรูปมาส่องให้หน่อยดิมันมืด
ไปถ่ายรูปพี่ไหน
บนรถตู้คันใหญ่
ผมขอเปิดประมูลรูปนี้ที่ห้าพันบาท เพราะว่ามันเป็นของขวัญที่ผมตั้งใจทำเพราะว่าหนึ่งปี มีหนึ่งครั้งแล้วก็จริงๆผมก็ ผมยอมรับว่าผมเป็นคนด้วย
เจ็ดโอ้เจ็ดสิบสามสิบ
รูปแบบนี้หลายหลายคนอาจจะเห็นแต่ก็คือไม่เคยไม่เคยมีใครเห็นมากขนาดนี้ นะครับเป็นครั้งเดียวที่ผม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พ่อออกพ่อออก โอ้ยไม่ทันอ่ะ
เป็นครั้งเดียวที่เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมทำรูปแบบนี้ออกมาให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับผม
ตีไม่ทันอ่ะเมื่อกี้
ก็ ผมมองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไร
ไม่ได้น่าเกลียดน่ารัก
มันเป็นเป็นกำลังน่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับมันดูดูให้มันเป็นศิลปะนะครับผมผมว่า
น่ารักน่ารัก ใช่ใช่ใช่
มันได้อารมณ์ที่แบบว่าคือผมเป็นคนแบบ
พี่จันเอารูปนี้อีก
เหมือนเงาเงาอ่ะเราชอบอะไรอารมณ์ประมาณนี้ใครชอบรูปนี้ ผมเปิดประมูลที่ ห้าพัน บาทเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทครับ
จุ๊บก่อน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  จุ๊บบ่อยๆเดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆ
เปิดประมูลที่ ห้าพัน บาทเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทฮะ
ปีทีละสอง
บิดครั้งละห้าร้อยครับ บิดครั้งละห้าร้อยอุ้ม
เออ
เกินหมื่นมึงต้องแบ่งที่ห้าสิบห้าสิบนะ เอากูพูดตรงๆ กูจะไม่ปิดที่หมื่นเดียวแน่นอน ผมไม่รู้ล่ะข้างเกงในผม เพราะคือผมไม่เคยไม่เคยแบบเปิดรูปโป๊ขนาดนี้ให้ใครเห็นไง
ถือว่าโชคดีมาก
เริ่มต้นนะเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทฮะบิดครั้งละห้าร้อยใครจะเป็นเจ้าของราคา ห้าพัน ห้าพัน บิดครั้งละห้าร้อยฮะมีใครจะใส่ไหมฮะมีใครจะใส่ไหมครับ เจ็ดพัน บาทจากพี่ผลครับผม
แม่แพงห้าพันห้าไม่ทันนะครับ
เจ็ดพันแล้วฮะ
เจ็ดพันแล้วครับเจ็ดพันแล้วครับตอนนี้
เจ็ดพันแล้วครับณตอนนี้นะ เจ็ดพัน จากพี่ผล นะครับ เจ็ดพัน จากพี่ผลนะฮะ เจ็ดพัน จากพี่ผลนะครับณตอนนี้ เจ็ดพัน จากพี่ผลผมยังไม่ปล่อยฮะ
ภาพสวยภาพสวย
เจ็ดพัน จากพี่ผลผมก็ยังไม่ปล่อยครับผม เจ็ดพัน จากพี่ผลณตอนนี้ไม่นับเพราะว่าผมไม่ปล่อย นะฮะ ให้มันรู้กันไปว่ารูปที่ผมตั้งใจแม่แดง แปดพัน ฮะ
โอ้
แปดพัน ผมก็ยังไม่ปล่อยนะ
เก้าพัน แม่แดงเก้าพัน
เก้าพัน รูปนั้นเท่าไหร่ฮะ
หมื่นกว่า
หนึ่งห้าเก้าเก้าเก้า
ใช่อันนี้มันต้องได้เยอะกว่า
ตี ตีจูบไหมจูบไหมจูบไหม
หนึ่งห้าเก้าเก้าเก้ารูปนู้นถ้ารูปผมได้ราคาน้อยกว่ารูปนั้น
ไม่ได้
ผมไม่ปล่อย
ใช่ใช่
รู้งี้เราตั้งตั้งแต่ที่หนึ่งห้าเก้าเก้าเลยสักก็ดีเนาะ
อันนี้แหละ
ใช่ใช่พูดถูก
มีคนถามว่าผ่อนกับอีออนได้ไหม
เออ
พอดีออนได้ไหม
พอพอย้อนเหรอพี่
ใช่
ตีศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนได้ไหมครับ
หมื่นสองพันหมื่นสองพันจากพี่ฝนนะฮะอ่าราคานี้ก็ถือว่า ยังไม่ปล่อยฮะ
เออยังยังยังเพราะว่ารูปสวย
ผ่อนสิบเดือนได้ปะ
แม่ดาวจ๋า
ในนี้แปดพันห้า
ไม่ทันแล้วครับ
แปดพันห้าไม่ทันนะครับ
หมื่นสองพันแล้วนะรูปตอนนี้หมื่น
หมื่นหมื่น
แม่
สอง
สองพัน
แม่
พันแล้วนะครับ
แล้วครับ
แม่คอยพิมพ์เข้าไปในไลฟ์หน่อยว่าตอนนี้มันหมื่นสองแล้ว
หมื่นสองแล้วนะครับ
ไม่ให้แม่ดาวส่งข่าวมาทำแม่ออมได้เลยฮะ แม่ดาวส่งข่าวมาทำแม่ออมได้เลย
แม่แดงหมื่นสองแล้ว
โทรวิดีโอคอลเลยไปไอ้ออมโทรวิดีโอคอลหาแม่ดาวเลย
ดูวิดีโอคอล วิดีโอคอลดูตลอดเลย
เออ เผื่อแม่ดาวอยากประมูล เอ้ย
เพราะว่ารูปนี้
ผมผมมีค่าแค่นี้
หมื่นสอง
ไม่ไม่
เหรอ
อ่าแม่ยุง
จูบไหมจูบไหม
เอาไหม
เอาตรงไหนอะฮะ
จูบไหม เอาข้างล่าง
ตรงนี้นะผมจูบตรงนี้
ใช่ใช่
หนึ่งหมื่นสองพันตอนนี้จากพี่ฝนเท่าไหร่ฮะหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นสองพันจากพี่ฝนนะตอนนี้
แม่ออมไปไหนแม่
แม่ออมว่ายังไงฮะโทรวิดีโอคอลหาแม่ดาวหน่อยได้ไหม อันนี้ใครเอ่ยแม่ดาวมาแล้วโทรแล้วฮะโทรแล้วแม่ออมโทรแล้ว
หมื่นสองอยู่
ตอนนี้นะตอนนี้หนึ่งหมื่นสองพันรูปนู้นน่ะหนึ่งห้าเก้าเก้ารูปนี้หนึ่งสองก็ยังไม่ปล่อยฮะ
ยังยัง
แกติดสายอยู่
เอาก็บอกอยู่ว่าเครื่องนี้โทรแล้ว
พี่จ๋อหมื่นสองพันห้าร้อย
พี่โจ๊ก
หมื่นสองพันห้าร้อยจากพี่จอครับผมหมื่นสองพันห้าร้อยจากหมื่นสามจากแม่แดงฮะ
พันห้าร้อยแต่พี่โจ๊กเออ
หมื่นสามจากแม่แดงฮะหมื่นสามจากแม่แดงครับ
หมื่นสามจากแม่แดงครับ
ไม่บ้านนู้นอ่ะเขาไม่สู้แล้วเพราะอะไรเขาได้แล้วเขาจะไปแบ่งวันว่าวันนี้ฉันวันจันทร์แกวันอังคารนะ
อันนี้มีคนให้หมื่นห้าหมื่น
ปัดโท
ฮะ
ห้า
หมื่นห้าจากใครฮะ
อ่านชื่อไม่ออกภาษาอังกฤษ
อ้าว
พี่หญิง
แล้วคุณจะได้ตังค์จากใครล่ะ
พี่หญิงอะไรอ่ะ พี่หญิงอะไรอ่ะสู้หญิง
สู่หญิงอันนี้ไงที่ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่สระแก้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อพี่สุพี่สุสระแก้วเราติดต่อผ่านมาพันนะครับ
พี่สู้ที่ที่อยู่สแกล หมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันนะตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันแม่จ๋าแม่จ๋าหมื่นห้าแล้วนะตอนนี้นะ หมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเลยจากแม่ดาวนับไอ้บูธกูขอเก้าพันมึงเอาไปหมื่นหนึ่ง โอเคไหม หมื่นเก้าพันนะฮะหมื่นเก้าพันค่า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 ทำลูก มึงเอาไปหมื่นหนึ่งกูเอาเก้าพัน
ติดอ่างเลย
หมื่นเก้าพันเสื้อขายได้อีก
หอมใหม่หอมใหม่
แม่จ๋าแม่จ๋าหมื่นเก้าพันจ้ะ
สองหมื่นสองหมื่น
หมื่นเก้าพันของแก้ก่อน หมื่นเก้าพันจากแม่ดาวนับหนึ่งฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทจากแม่ดาวนับสองครับผม
แล้วพี่ฝนพี่ฝน
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาท
จากแม่ดาวนับสาม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
จากพี่ฝนครับ
จากพี่ผลแม่เขาบิดมาห้าร้อย แม่จ๋าเขาบิดมาห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจากพี่ผล นับหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจากพี่ผลนับ
แม่แดงเอาดิ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจากพี่ผล
แม่แดง
สองหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวฮะ
สองหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาว
แม่บ้านเนี้ยเขาอุ่นใจนับยังไงฉันก็ได้แต่ว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แกก็บอกแกไป แม่เท่าไหร่นะฮะ
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวนับหนึ่งเราจะไปอย่างรวดเร็วแล้วฮะสองหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวนับสอง
แม่ดาว
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้า
พี่สุพี่สุ
พี่สุจากฝรั่งเอาพี่สุพี่สุต่างประเทศนะฮะพี่สุต่างประเทศสองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นหกสอง
สองหมื่นห้าพันบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ฮะพี่สุที่อยู่สระแก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่สระแก้วครับ
สองหมื่นห้าพันบาทจากพี่สุนะครับที่อยู่ต่างประเทศนับหนึ่ง สองหมื่นห้าพันบาทจากพี่สุที่อยู่ต่างประเทศนับ
ก็สองหมื่นห้า
สอง สองหมื่นห้าพันบาท
แม่แดง
จุกสะดือจุดๆนี่แหละ สองหมื่นห้าพันบาทจากพี่สุที่อยู่ต่างประเทศนับ สาม สองหมื่นห้าพันบาทจากพี่สุที่อยู่ต่างประเทศนับ สี่
ยังคุยอยู่แล้ว
ทำเท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังคุยอยู่
สองหมื่นหกพัน
จากพี่จันหอม
สองหมื่นแปดแล้วครับ ไปเลยไปเลยสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดไอ้บูธไอ้บูธมึงต้องแบ่งกู ครึ่งหนึ่ง
เอาอะไรเอา
สองหมื่นแปดสองหมื่นแปด
เออ
จากแม่ดาวนับหนึ่ง
ภาพนี้ได้เยอะกว่า
สองหมื่นแปดจากแม่ดาวนับ
เออภาพภาพมันสวย
สอง สองหมื่นแปดจากแม่ดาวนับ
น่ารักน่ารักมันไม่น่าเกลียด
สาม สองหมื่นแปดจากแม่ดาวนับ
พี่สุพี่สุ
พี่สู้สู้สู้
สี่
พี่สู้สู้สู้พี่สู้สู้สู้
สองหมื่นเก้าแม่ แม่กูจะตายแล้วเนี่ยแม่กูมอง
สองหมื่นเก้าแล้วสองหมื่นเก้าแล
สอง
ว่า
้ว
หมื่นเก้าแล้ว
ใครประมูลอะไรแพงขนาดนี้ เหมือนถือกระเป๋าแอนแฮร์เมสเลยนะ สองหมื่นเก้าจากพี่จันหอมนับหนึ่ง สองหมื่นเก้าจากพี่จันหอมนับสอง
ใช่
สองหมื่นเก้าจากพี่จันหอมนับ สาม
คนได้นี่
คนได้โชคดีมาก
สองหมื่นเก้าสามหมื่น สามหมื่นจากแม่ดาวฮะ สามหมื่นจากแม่ดาวฮะโอ้ยบ้านนี้ก็ได้กันแค่ลูกนึงกันนะ
ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งบ้าง
สามหมื่นจากแม่ดาวครับมึงแบ่งกูหมื่นห้านะ มึงได้ให้พันนะ เอา
ข้างเกงในข้างเกงใน
เกงในค่ะเกงใน
ค่ากางเกงในกูเด้
น้องยืนถ่าย
ค่ะเกงในค่ะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เกงใน
กูเป็นคนประมูลเด้กูเป็นคนพูดเด้
อ่านะอ่ะหอมใหม่เลยเดี๋ยวมันขึ้นอีก
มึงได้หมื่นห้าเท่าอีพัดเลยนะ
หอมใหม่เดี๋ยวขึ้นอีก
หอมใหม่หอมใหม่
สามหมื่นจากแม่ดาวนับหนึ่ง สามหมื่นจากแม่ดาวนับ สอง
เพิ่มอีกห้าร้อย
สามหมื่นจากแม่ดาวนับ
เอาเลยเพิ่มอีกห้าร้อย
สาม สามหมื่นจากแม่ดาวนับ สี่ สามหมื่นจากแม่ดาว
เพิ่มห้าร้อย
สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นหนึ่งพัน
จากพี่จันหอม
สามหมื่นหนึ่งพันเนี่ยมึงตอนนี้มึงมีเงินอยู่ในกระเป๋าหมื่นห้าพันห้าร้อยแล้วยุ้ม มึงต้องแบ่งกู มึงไม่แบ่งกูเผาลูกทิ้งตอนนี้เลย
โอ้โหใจหลาย
หนึ่งอะไรนะอะไรนะ
สาม
เพราะยังไงเขาก็ต้องโอนเข้าบัญชีกูอยู่ดี สามหมื่นสองพันจากแม่ดาวฮะสามหมื่นสองพันจากแม่ดาวนับหนึ่ง สามหมื่นสองพันจากแม่ดาวนับสองสามหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวนับสาม
สาม
สามหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวนับ
พี่สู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 
สี่ สามหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวนับ
พี่สู้สู้สู้
ห้าพัน
ไม่ดาวได้
แม่เอาจริงๆแม่เอาจริงเหรอเนี่ย ถือว่าลูกชายแม่บอกว่าไม่เคยเห็นรูปลูกชายแบบนี้แม่บอกว่าแม่อยากได้ไปเก็บไว้ นะครับผม ขอบคุณแม่ดาวมากๆปรบมือให้กับแม่ดาวหน่อยฮะ
เอ้
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆแหมสาวๆกลุ่มนั้นน่ะ อีอุ้มเท่าไหร่วะเมื่อกี้ สามหมื่นถ้วนเนาะ
สามหมื่น
สามหมื่นเท่าไหร่นะ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันบาทกูไม่รู้หรอกให้อุ้มไม่แบ่งกูครึ่งนึงอ่ะ
สามหมื่นสองพัน
ฮะ
แบ่ง
ใครจะเอาก่อน
หักหักเปอร์เซ็นต์หมดทุกคน
ยังไงต้องหักทุกคนฮะ
หักหักหัก
ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าผมเคี่ยวนะครับแต่ว่าเป็นรูปผมผมมีสิทธิ์คิดค่าลิขสิทธิ์ถูกไหมเด็กๆถูกไหม อ้าวถูกไหมผมพูดถูกไหม
โอเคโอเคโอเค
ผมอ่ะถ้าเอาตามหลักกฎหมายผมฟ้องได้นะเอา
เรื่องมันเรื่องมันใหม่ก็มา
เรื่องกฎหมายก็มา ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
กางเกงในตัวนี้แพงเนอะ กางเกงในแพง เต้กางเกงในแพงนะ
ฮะ ไม่เห็นอะไร
กางเกงในซื้อมาร้อยแปดสิบ
แต่รูปนี้กู
ถ้าได้ค่าลูกกูก็ต้องได้ค่าถ่ายเหรอวะ
อันนี้ราคานี้อยู่น่าจะอยู่ตามความพอใจตามราคาที่ช่างภาพปกติพันกว่าบาท
อันนี้อันนี้ที่ยังไม่ได้ไม่ได้เงยหน้าไม่ใช่ว่าดึงฟิลนะ งุนงิดอยู่เพราะบังคับให้ไปถ่ายอยู่ตอนนี้
ดึงฟิวดึงฟิวดึงฟิว
ต้องให้บ้างต้องให้คน
อ่ะนะครับผม
โอ้ยสามพันสามหมื่นห้าไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเคาะไปแล้วฮะสามหมื่นห้าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ พี่พี่พี่สู้
พี่สุไม่ทัน
สู้ยิงเยอะละเออต่างประเทศ
ขอโทษพี่สุฮะขอโทษจริงๆ สามหมื่นห้าเดี๋ยวผมทำให้อีกใบหนึ่งฮะ เอาแบบนี้เลยฮะเดี๋ยวผมทำให้อีกใบหนึ่งสามหมื่นห้าพันบาทฮะ
สามหมื่นห้าจ้องตาด้วย
อ่า
สามหมื่นห้าเงยหน้าด้วย
สามหมื่นห้ามีลูกเลยนะผมขายเลยฮะผมส่งให้ด้วย จ๋า นอนแบบอ๋อ
หา ถ่ายไปจุเอาเปล่า แม่จุ
อย่าตัดเลยพ่อเดี๋ยวเขารู้ว่ามันดำ สามหมื่นสองพันบาทจากแม่ดาวครับถือว่าจริงๆผมคิดว่าแม่น่าจะแบบอยากให้ของขวัญปีใหม่ลูกมากกว่านะครับแม่ก็เลยประมูลนะครับลูกไปแล้วก็เหมือนได้ให้ของขวัญปีใหม่ลูก
อันนี้เป็นกางเกงในนะคะไม่ใช่แพมเพิร์สนะ <laughs> มีคน มีคนบอก
ขอโทษครับ
รู้เออรู้รู้พวกที่ประมูลพอมันจะไม่เอาลงเพจนะคะไม่เอาลงเพจไม่ลงเฟซนะคะ
โอเคครับมีความสุขไหม เดี๋ยวไปฟังเพลงก่อนกลับนะ
แกอยู่ไกลเน็ตมันช้า
นะ อะไรนะเพลงละพัน ป่ะเปิดคอนเสิร์ตกันสิบผลงานเพลงค่อยกลับบ้านนะ
เฮ้ยเพลงละพันร้องไปเลยห้าสิบเพลง
อ้าวไอ้ที่อยากรู้เลย
ผมตัวสเต็ป
อ่า
ร้องไห้จากเยอรมัน แกร้องไห้จากเยอรมัน ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีทักหลังไมค์นะคะพี่สุ
อันนี้นะ
ขอเพลงอะไรเขาจ้างเพลงละพัน เพลงอะไร
อันนะครับ
ของไหน ไม่แทลงแทลงล็อกแทลงแทลง
สวยไหมครับรูปสวยไหม
แทลงเดี๋ยวร้องในบ้านแล้วนะเข้าบ้านแล้วก็ปิด แล้วก็เอาลำโพงเข้าบ้านด้วย ลองลองในบ้าน โอเคไอช่วยกันขนลำโพงเข้าบ้านแล้ว
อ่ะฟังอ่ะผม
หยุดไหลไหม
หยุดหยุดเลยก็ได้
โอเคครับบ๊ายบายนะครับ อ่ะ บ๊ายบาย
ตีตีครับปิดไรอะ
สวัสดีปีใหม่เลย
ปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านทุกคนพี่น้อง เค โอ ที ที่รักทุกคนนะฮะขอบคุณมากๆตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในปีนี้ที่ผ่านมานะครับสำหรับแรงผลักดันนะครับกำลังใจนะครับทุกๆกำลังใจที่จับมือกันมาในตลอดระยะเวลาปีนี้นะครับผมขอบคุณจากหัวใจนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับขออนุญาตอวยพรอีกครั้ง ครั้งหนึ่งนะครับผมขออนุญาตอวยพรในตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีหน้าเพจอีกนะครับก็ขออวยพรให้กับพี่น้องนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังปีเก่าทิ้งไปกับสิ่งไม่ดีปีใหม่เริ่มใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะครับขอให้โควิดห่างไกลพวกเรานะครับขอให้ประเทศไทยนะครับเจอแต่ความสุขเจอแต่ความสมหวังเจอแต่รอยยิ้มเจอแต่เสียงหัวเราะ
ขอยืมรูปวางข้างหลัง เซ็นเซ็นเซ็น
นะครับผมขอให้เรากลับมาสู่
พาร์ทดูปากกาเซ็นให้พี่ตี
สภาวะปกติโดยเร็ววันขอให้พี่น้องมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีปีใหม่ครับ
บ๊ายบาย